แกรมมาไม่ค่อยแน่น พื้นฐานไม่ค่อยดี สอบ TOEIC ครั้งแรกได้ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ชื่อตั๋งโต๊ะครับ ชื่อจริงชื่อกิติทัศน์ติวกับครูดิว สอบ TOEIC ครั้งแรกได้ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า สอบไปเพื่อจบกับทางมหาวิทยาลัยแล้วก็สมัครงานครับ สายการบินจะเป็นกาวก่อนแล้วค่อยพัฒนาไปเป็นสจ๊วตต่อครับผม
ก็คือเล็งสจวตเลยแน่นอน ยังไงเราขึ้นฟ้าแน่นอน
ครับผม ปีสี่เทอมหนึ่งครับ อาจารย์เขาเหมือนกำชับไว้ว่าเราต้องสอบ TOEIC นะ
ถ้าไม่มี
อันนี้เขาไม่แน่ใจเลยกันว่าจะจบหรือเปล่า
อ๋อมีโอกาสไม่จบเลยถ้าไม่มีคะแนน TOEIC
ก็เหมือนเป็นเครื่องยืนยันด้วยแหละครับว่าคะแนนเราผ่านเกณฑ์ของเขาไหม ก็ได้ครับ แต่ว่าด้วยความที่เรายังไม่จริงจังมาก
เลยขี้เกียจนั่นแหละ
เออ ใช่ครับ ติดกับที่ว่าผมเป็นคนติดเกมอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกก็จะติวทิ้งไว้ช่วงไว้สักสี่เดือน แต่ว่าก็ด้วยความขี้เกียจก็เลยหดเหลือเดือนเดียว
ก็คือติวกับครูดิวเนี่ยเดือนเดียวเอง
ก็น่าจะเกือบเกือบเดือนได้ครับ
เดือนเดือนเดียวเลย อ๋อเห็นคะแนนปุ๊บ
ดีใจครับ เพื่อนก็ถามถามว่า เฮ้ยสรุปที่พี่ติวมาเนี่ย ได้ผลจริงเหรอ แบบหูคะแนนเห็นแล้วแบบเยอะนะทำนองนี้ครับผม หลักๆมาตรฐานก็ประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย กันนะครับ ส่วนใหญ่ที่เราไม่ได้เลยก็เป็นพวก grammar พวก tense เนี้ยมันต้องจำสลับนู่นนี่นั่นเยอะ แต่พอเข้ามหาลัยมาไม่ค่อยได้ใช้ คือกลับมาใช้ทีก็ตอนสอบ TOEIC เนี่ยแหละครับ ก็น่าจะได้ประมาณเพื่อนๆนะครับ ประมาณ ห้าร้อย กันนะครับ ก็ช่วยได้เยอะครับ เพราะว่าอย่างผมที่ grammar ไม่ค่อยแน่น พื้นฐานไม่ค่อยดี พอไปติวครูดิวแล้ว คะแนนนี่ได้เพิ่มขึ้นเยอะครับอ่ะอย่างข้อเนี้ยมันต้องตอบพวก adjective adverb ผมก็นึกไม่ออกว่ามันมีอะไรบ้างเลยทำเพลงเอาว่ามันลงท้ายด้วยคำไหนพอทำเพลงปุ๊บก็เจอปุ๊บอ่ะโอเค ตอบได้ ติวเลยครับ เพราะว่าคะแนนอ่ะมันสำคัญครับ ไม่ใช่แค่ว่าเราสอบเพื่อจบอย่างเดียว แต่ว่าในหลาย ๆ หน่วยงานนะครับ บางทีเขาจำเป็นต้องใช้ด้วยครับ ลงติวครูดิวกับผมอีกรอบก็ได้นะ ถ้าได้ติวเต็ม ๆ จริง ๆ สัก สามสี่ เดือน ผมว่าก็น่าจะได้เกือบๆเจ็ดร้อย แปดร้อย ได้ครับ
ไม่เกินจริงไป
ไม่ครับ
ติวกับครูดิวแล้วได้ผลจริงไหมครับ
จริงครับ
ได้ผลจริงการันตีไหมครับ
การันตีครับผม